ก็งามคักเนาะ แต่เสียดายบ่มีผู้มาเอาจักเทื่อนี่ บอกที่ แต่มันเน่าถิ่ม มีบักหอยโข่งเขาเอามาปล่อยตั้งแต่สมัยอีพ่อ แต่อีพ่อเฮ็ดนาพู้นน่ะ มันบ่เด็ดหนีไปไสเด้ล่ะ บักหอยโข่ง บักหอยปังมีหมดเด้ แต่ว่าหังสิหลายแม่นบักหอยจูบ มันแพร่ไว เออ น้ำใสๆ เหลียวลงไปกำขึกหมึก เบิ่งบักไข่หม่อน <laughs> บักไข่หม่อน เจ้าสิสู้ชีวิต สมาสู้คัก สมาสิรอดบ่ เอาปุ๋ยใส่แล้วเด้นี่ เดี๋ยวสิหดน้ำให้ บัดนี้ต้นบักแคป่าเด้เนี่ย ข่อยปลูกไว้ ข่อยซื้อมาแหม น้องกันเล่นไม้กรรไกรมานี่ มันก็ยังแต่ตอข่อยสูง